เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาถึง section พิเศษไอน์สไตน์งงกันแล้วนะครับผม โดยไอน์สไตน์จะงงอะไร เราก็ไปติดตามชมกันดีกว่าครับผม ในข้อนี้นะครับก็คือเป็นข้อที่เกี่ยวกับการโยนก้อนหินก้อนแรกขึ้นไปด้วยความเร็วต้น 80 เมตรต่อวินาที แล้วเมื่อหินขึ้นไปถึงจุดสูงสุด ก็โยนก้อนหินที่ 2 ขึ้นไปด้วยความเร็วต้นที่เท่ากัน ถามว่าหินทั้งสองก้อนเนี่ยจะปะทะกันที่ความสูงเท่าใดครับผม ถามว่าในข้อนี้เราจะมาทำให้ไอน์สไตน์งงกันได้ยังไง ก็คือเราจะมาทำให้โจทย์ข้อนี้มันดูง่ายมากๆเลยครับผม แต่ก่อนอื่นเราลองมาทำวิธีปกติกันดูก่อนดีกว่า โดยถ้าเป็นตามวิธีปกติเนี่ยก่อนอื่นเลยใช่ไหมครับ เราทำการโยนหินก้อนหนึ่งขึ้นไป จนมันไปถึงจุดสูงสุด เราก็ค่อยทำการโยนหินอีกก้อนใช่ไหมครับผม ซึ่งหินอีกก้อนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาพร้อมกับที่หินอีกก้อนเนี่ยตกลงมาใช่ไหมครับ หินอีกก้อนขึ้นมาพร้อมกับที่หินอีกก้อนเนี่ยตกลงมา ซึ่งระยะที่มาปะทะกันเนี่ยก็คือสมมุติว่าให้เป็นระยะ h วัดจากที่ระยะจากที่จุดด้านล่างเนี่ยขึ้นมาครับผม ซึ่งระยะจากจุดด้านบนที่ลงมาเนี่ยก็คือ สมมติว่าตอนแรกเนี่ยขึ้นมาจุดสูงสุดนะครับผมให้เป็นระยะ h ให้เป็นระยะx ใหญ่แล้วกันนะครับผม x ใหญ่ โดยเพราะฉะนั้นระยะนี้ก็คือจะเป็นระยะ x ลบ h นะครับผม ก็คือตกลงมาเป็นระยะ x ลบ h นั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะทำการหาด้วยวิธีการปกติเนี่ยก่อนอื่นขั้นตอนแรกเราก็ต้องไปทำการหา x ใหญ่ก่อนใช่ไหมครับผมทำการหา x ใหญ่ก่อนว่าได้เท่าไหร่ ซึ่ง x ใหญ่เนี่ยหาจากอะไรก็คือหาจากสูตร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองลบ 2as ใช่ไหมครับผม v กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือเท่ากับ0ใช่ไหมครับเพราะมันขึ้นไปที่จุดสูงสุดความเร็วกลายเป็น0 u กำลังสองก็คือ80ยกกำลังสองลบ 2as ก็คือความเร่งเนี่ยมีทิศลงมาใช่ไหมครับผมแต่ว่าตัวก้อนหินเนี่ยมีทิศพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นลบ g ซึ่งทิศลงมาด้วยทิศ g ครับผมซึ่งมันตรงกันข้ามใช่ไหมครับจากลบลบลบเนี่ยก็เลยกลายเป็นบวกก็เลยกลายเป็นบวก 2gx ครับผมซึ่งเราก็ได้ค่า x ออกมาใช่ไหมครับได้ค่า x ออกมาเป็นเท่าไหร่สักค่าหนึ่งจากนั้นพอเราได้ค่า x แล้วเราต้องไปทำไงต่อครับเราก็ต้องไปหาค่าของ x ลบ h กับหาค่า h ต่อใช่ไหมครับซึ่งเราจะทำการหาค่า x ลบ h ได้เนี่ยเราก็ต้องหาจากสูตรที่ว่า s เท่ากับ ut บวกกับเศษ1ส่วน2 at กำลัง2ซึ่งมันก็จะมาจากการที่ว่า เราก็ได้ค่า s เนี่ยก็คือเป็น x ลบ h ซึ่ง s เนี่ยเราหาได้จากข้อที่แล้วใช่ไหมครับผม u ก็คือมันเป็น0เพราะว่ามันตกลงมาใช่ไหมครับตอนตกลงมาเนี่ยความเร็วเริ่มต้นก็คือเป็น0บวก1ส่วน2ก็คือความเร่งก็คือเป็นความเร่ง g ที่มีทิศเดียวกันก็เลยเป็นบวก1ส่วน2 gt กำลัง2นั่นเองครับ ซึ่งเราจะได้สูตรนี้ออกมาว่า x ลบ h เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2 gt กำลัง2นะครับผม ให้เป็นสมการที่2ก็แล้วกันครับ แล้วทีนี้เรามาดูอีกลูกหนึ่งที่ทำการขึ้นมาบ้าง โดยทำการขึ้นมาเป็นระยะ h ใช่ไหมครับผม เดี๋ยวเขียนให้เป็นปากกาสีเขียวแล้วกันนะครับผม ทำการขึ้นมาเป็นระยะ h นะครับผม ทำการขึ้นมาเป็นระยะ h ก็คือจะใช้สูตรเดียวกันเลยครับ s เท่ากับ ut บวกเศษ1ส่วน2 at กำลัง2ซึ่ง s ของเขาคืออะไรครับ ก็คือ h ใช่ไหมครับผม แล้ว u ของเขาคืออะไรครับ u ของเขาก็คือความเร็วเริ่มต้นที่เราให้ก็คือเป็น 80 ใช่ไหมครับผม แต่ในที่นี้พี่จะเขียนเป็นตัว u ไปไว้ให้ก่อนนะครับ ut t ก็คือเราก็ไม่รู้อีก แล้วก็บวกด้วย เศษ1ส่วน2 gt เศษ1ส่วน2 gt นะครับ แต่ว่าความเร็วเนี่ยมันเป็นแนวทิศขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่า g เนี่ยมันเป็นทิศลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นลบใช่ไหมครับผม เครื่องหมายก็จะไม่ใช่บวกครับ เครื่องหมายจะเป็นลบด้วย g ลบด้วยเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2นั่นเองครับผม ก็คือจะได้ h เท่ากับ ut ลบเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2เป็นสมการที่3ครับ เห็นไหมครับ เราทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่ามันก็ยังหาค่าไม่ได้ครับ เรายังต้องไปหาค่า t ต่ออีกใช่ไหมครับผม เราถึงจะทำการที่จะมาหาค่า x ลบ h กับ h ได้ ซึ่งเรียกว่าได้ว่าต้องเสียเวลาเยอะมากเลยครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยมันสามารถจบได้ในบรรทัดเดียว หรือจบได้ในนาทีเดียวเลยครับ สิ่งเราต้องการหาคือค่า h ใช่ไหมครับผม ค่า h ซึ่งค่า h ของมันเนี่ยเท่ากับอะไรครับผม ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ก็สามารถจำไปได้เลยนะครับผมว่าค่า h ของมันเท่ากับ3 u กำลัง2ส่วนด้วย 8g ครับผม จบครับ u เท่ากับเท่าไหร่ u ก็คือเท่ากับ 80 ยกกำลัง2ก็คือ 80คูณ80 ใช่ไหมครับ g เท่ากับเท่าไหร่ g เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นพอตัดกันเนี่ย ก็คือ8คูณ10 ได้ 80 ใช่ไหมครับ ตัด 80 ออกไป3คูณ80 ก็คือได้ 240 ก็คือได้ 240 เมตรนั่นเองครับ เป็นคำตอบ จบแล้วครับ ไม่มีอะไรเลย เราสามารถทำข้อนี้จบได้ภายในเวลาเพียงแค่ 10 วินาทีเท่านั้น งงไหมล่ะครับผมว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง งงเลยใช่ไหมครับ section นี้ก็เลยชื่อว่า section ไอน์สไตน์งงนั่นเองครับผม ซึ่งพี่จะพิสูจน์ให้ดูครับว่าตัวค่า h นี้มันหามาได้จากอะไร ก็คือตัดไปที่ครั้งก่อนนะครับผม จากการที่เราเนี่ยรู้ว่า อะไรครับ รู้ว่า x กำลังสอง x รู้ว่า x เนี่ย หาจาก v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองลบ 2as ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ได้ออกมาแล้วว่าเป็น0เนี่ยเท่ากับ u กำลังสองก็คือ 80กำลังสองแต่พี่จะติดตัวแปรไว้นะครับ เท่ากับบวกด้วย 2 gx เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราจะได้ x เท่ากับลบ u กำลังสองส่วนด้วย 2g นั่นเองครับผม นี่คือค่าของ x ครับผมให้เป็นสมการที่ 1 แล้วทีนี้จากค่าที่แล้วเนี่ยที่เราได้หามาไว้แล้วนะครับผมจากสมการที่ 2 สมการที่3เนี่ยก็คือได้ออกมาแล้วว่า x ลบ h เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2 gt เป็นสมการที่ 2 แล้วก็ h เท่ากับ ut ลบเศษ1ส่วน2 gt กำลัง2เป็นสมการที่ 3 ซึ่งเราจะลองใช้วิธีนี้ครับผมเราจะลองเอา สมการที่2เนี่ยมาบวกกับสมการที่3ซึ่ง x ลบ h บวก h ก็คือจะเหลือแค่ x ใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะเท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เหลือแค่ x แล้วก็1ส่วน2 gt บวกกับ ut ลบ1ส่วน2 gt ก็คือจะได้ออกมาว่าเป็น x เท่ากับ ut ครับผม จะได้ออกมาว่า h เท่ากับ ut นะครับผม x เท่ากับ ut เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาว่า t ตัวนี้นะครับผม x เท่ากับ ut แล้วก็ x เท่ากับลบ u กำลัง2ส่วน 2g ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า ut เนี่ยอ๋อก่อนอื่นเลยนะครับผม ตัวเริ่มต้นเนี่ย v กำลัง2 u กำลัง2จริงๆต้องเป็น u กำลัง2บวก 2as นะครับไม่ต้องขออภัยด้วยครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น u กำลัง2ลบ 2gx ครับผมเพราะว่ามันสลับกันเพราะฉะนั้นมันจะได้ออกมาว่าเป็น x เท่ากับ u กำลัง2ส่วน 2g นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ได้ออกมาว่าเป็น x เนี่ยเท่ากับ ut ใช่ไหมครับซึ่ง x เนี่ยเท่ากับ u กำลัง2ส่วน 2g ด้วย เราก็จะได้ออกมาว่า ค่า t เนี่ยเท่ากับ ก็คือย้าย u เนี่ยไปหารก็คือเหลือเป็น u ส่วนด้วย 2g นั่นเองครับเราก็ได้ค่า t ออกมา ซึ่งหลังจากเราได้ค่า t ออกมาแล้วเราทำยังไงครับผม จากสมการที่ว่า h เท่ากับ ut ลบ1ส่วน2 gt กำลัง2แล้วเราได้ค่า t มาแล้วเนี่ยเราก็เอาค่า t มาแทนครับผมเอาค่า t มาแทนแล้วก็จะได้ว่า h เนี่ยเท่ากับ u คูณกับ u ส่วน 2g ลบกับ1ส่วน 2g แล้วก็ u ส่วน 2g ยกกำลัง2ครับ ซึ่งพอเราทำต่อไปเนี่ยเราจะได้ว่า h เนี่ยเท่ากับ u กำลัง2ส่วน 2g ลบกับ1ส่วน1ส่วน8 u กำลัง2ครับผม u กำลัง2ส่วน g เพราะอะไรครับเพราะว่าตัว u ส่วน 2g กำลัง2เนี่ยได้ออกมาเป็น u กำลัง2ส่วน 4g นั่นเองครับพอเอา u กำลัง2ส่วน 4g กำลัง2เนี่ยไปคูณกับ1ส่วน 2g ก็เลยได้ออกมาเป็น1ส่วน8 u กำลัง 2g นั่นเองครับผม ซึ่งเราก็ทำต่อเลยครับผมก็คือ ทำการบวกลบเศษส่วนกันตามปกติเลยครับก็คือจะเป็น มันจะเป็นส่วนด้วย 8g ใช่ไหมครับเป็นคอรนอทั้งหมดตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4u กำลัง2ครับลบกับ u กำลัง2ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็น 3u กำลัง2ส่วนด้วย 8g นั่นเอง ก็คือจะได้ออกมาเป็นสูตรแรกที่เราใช้ เพียงแค่พริบตาเดียวครับเราก็สามารถหาค่า h ออกมาได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็จบแล้วนะครับผมสำหรับข้อนี้สำหรับ section นี้ที่บอกว่า section ไอน์สไตน์งง ก็คือเราได้ออกมาว่าถ้าเราโยนหินก้อนแรกขึ้นไปด้วยความเร็วต้น 80 เมตรต่อวินาทีแล้วเมื่อหินขึ้นไปถึงจุดสูงสุดเนี่ย ก็โยนหินก้อนที่ 2 ขึ้นไปด้วยความเร็วต้นที่เท่ากันถามว่าหินทั้ง2ก้อนเนี่ยจะปะทะกันที่ความสูงเท่าใดก็คือเราก็ได้ความสูงนั้นออกมาเลยครับผมว่าความสูงนั้นก็คือ h เท่ากับ 3u กำลัง2ส่วน 8g ครับซึ่งเราก็ได้มาจากการพิสูจน์ ทั้งหมดนี้เลยครับผม การพิสูจน์ทั้งหมดนี้ที่บอกเอาไว้ว่า จากที่ว่า x เนี่ยก็คือ v กำลัง2บวก v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก 2as ก็เลยได้ออกมาเป็น x เนี่ยเท่ากับ u กำลัง2ส่วน 2g แล้วเราก็ไปดูช่วงที่มันขึ้นกับช่วงที่มันลงครับผม จากช่วงที่มันขึ้นแล้วก็ช่วงที่มันลงเนี่ยว่ามันได้ออกมาเป็นสมการอะไรบ้างก็คือได้ออกมาเป็นว่าช่วงที่มันลงเนี่ยก็คือเป็น x ลบ h เท่ากับ1ส่วน2 gt ส่วนช่วงที่ขึ้นก็คือ h เท่ากับ ut ลบ1ส่วน2 gt กำลัง2แล้วเราก็ทำต่อครับโดยเอาสมการที่2บวกสมการที่3ทำให้เราได้ออกมาว่า x เนี่ยเท่ากับ ut เท่ากับ u กำลัง2ส่วน 2g นั่นเองแล้วเราก็ได้ t เนี่ยเท่ากับ u ส่วน 2g แล้วก็เอาไปแทนในสมการของ h เท่ากับ ut ลบ1ส่วน2 gt กำลัง2ทำให้สุดท้ายเนี่ยเราได้ทำการหาค่า h ออกมาว่าเท่ากับ 3u กำลัง2ส่วน 8g ตรงไปตามสูตรลัดที่เราใช้ในการหาค่าคำตอบของข้อนี้ภายในเวลา1นาทีนั่นเองครับผม ก็ถ้าเกิดเราจำสูตรข้อนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถทำข้อที่เป็นข้อแบบนี้ได้ภายในเวลา1นาทีจากที่ปกติเนี่ยต้องใช้เวลามากกว่า5นาทีในการทำก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำให้ไอน์สไตน์เนี่ยงงได้เลยครับผมว่าทำไมถึงทำได้เร็วขนาดนี้ก็จำสูตรข้อนี้เอาไว้นะครับ ก็สำหรับ section นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมใครที่มีอะไรอยากจะเสนอแนะหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรืออยากให้มีหัวข้อเรื่อง section พิเศษเป็นหัวข้อเรื่องอะไรก็บอกไว้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ